สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสมาเบิกสินค้าเอง ปกติก็จะใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ ก็วันนี้มามีมาอบรมจากทางสำนักงานใหญ่ แล้วก็วันนี้นะคะอยู่ที่ช่องรับสินค้า วันนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าว่ามาเบิกสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนที่ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อก เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาแรงและตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าในหนึ่งลังของผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ จะมีทั้งหมดกล่องเล็กกี่กล่องกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่นะคะกำลังตรวจสอบนะคะ รหัสนะคะ ยืนยันแล้วก็ชื่อนะคะ การที่เราจะเบิกสินค้าได้เนี่ยเราจะต้องผ่านการอบรมจากทางบริษัท แล้วก็มีบัตร เอส เอ็ม นะคะ อย่างที่ผมได้ทำคลิปไว้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าการดูของแท้เป็นยังไงนะคะ เข้าไปชมในคลิปในช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กได้เลยนะคะผมทำคลิปไว้ทุกอย่างนะคะ อย่างละเอียดมากๆเลยนะคะ และทุกท่านก็มั่นใจได้เลยนะคะ สั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้รับของแท้แน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นใบเสร็จหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะ เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเช็ครหัสสมาชิกนะคะ ชื่อนะคะ แล้วก็จำนวนที่เบิกนะคะ วันนี้เบิกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดดีบูนที่เป็นหนึ่งแผ่นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีดีบูนแบบ ย่อยๆนะคะ ที่เป็นดีบูนหนึ่งผงอีกประมาณเอ่อ หกสิบแปดประมาณเจ็ดสิบกล่องนะคะ ก็วันนี้นะคะสินค้าขายดีมากๆนะคะ มั่นใจในสินค้าได้เลยค่ะ ใครมีอาการดังกล่าวนะคะปรึกษาบุ๊กได้เลยยินดีให้บริการค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวไปรับสินค้าก่อนนะ บ๊ายบาย
เชิญหมายเลข